สวัสดีครับ สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ผมจอมศึกษิษฏ์ ศรีจอมขวัญ โฆษกพรรคเพื่อไทยจะนำแถลงข่าวในวันนี้ครับผม วันนี้จะมีสองประเด็น เรื่องแรกจะเป็นเรื่องข้อพิพาทชายแดน ผลกระทบในเวทีโลก และความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาลนี้ โดยเรื่องนี้ผมจะเป็นคนแถลงเอง เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ สถานการณ์ในสภาและแนวทางของพรรค เรื่องนี้คุณขัตติยาสวัสดิผล รองเลขาธิการพรรคจะเป็นผู้แถลงนะครับ ในประเด็นแรกเรื่องข้อพิพาทชายแดน ผลกระทบต่อเวทีโลก และความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาล ผมต้องขอเริ่มว่าเราทุกคนมีความรักชาติเหมือนกันได้ แต่วิธีการบริหารที่แตกต่างกัน จะนำมาพึ่งความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินได้ พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีสิทธิ และรัฐบาลไทยมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงสิทธิในการตอบโต้อย่างมีสัดส่วน เมื่อประเทศถูกรุกล้ำ และเราได้ดำเนินการบนรากฐานความคิดนั้นมาตลอด โดยที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยได้ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ตอบโต้ผู้รุกล้ำอธิปไตยและสร้างความเสียหายพี่น้องประชาชนไทย เมื่อต้องใช้กำลังเราก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเหมาะสมจนเป็นที่ประจักษ์ ข่าวลือข่าวปลอมต่างๆ ที่ว่ารัฐบาลสั่งให้หยุดยิงในสถานการณ์ปะทะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริง ระหว่างนั้นเรายังทำการทูตเชิงรุกเพื่อชักจูงรวบรวมพันธมิตร ผ่านกลไกทั้งทวิภาคีและพหุภาคี เดินเกมบนจุดสมดุลระหว่างอธิปไตยและเศรษฐกิจ จนนานาประเทศทั่วโลกรับฟังและพร้อมที่จะสนับสนุนเรา เอาโลกเอาโลกมาล้อมคู่กรณี แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการบริหารจัดการของรัฐบาลนี้ ตั้งแต่คำพูดที่สับสนไม่มีวุฒิภาวะของนายก ทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทย หรือบางคำอาจจะนำไปสู่การเสียดินแดน ผลักพันธมิตรออกห่าง ไม่สนใจหาแนวร่วมทางการทูตจนเราเสียเปรียบ ในกรอบทวิภาคีและพยุภาคี ปล่อยให้กัมพูชาติดต่อมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาได้ก่อนเรา ส่วนฝ่ายเรานั่งรอให้เขาติดต่อมา พรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุ ให้นายกรัฐมนตรีเร่งพูดคุยกับสหรัฐจีนและมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ผลักดันและสักขีพยานในในปฏิญญาสันติภาพและข้อตกลงหยุดยิง และใช้กรอบกลไกนานาชาติต่างๆ เพื่อนำข้อมูลของประเทศเราออกไปก่อน แสดงให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรง แต่เป็นกัมพูชาที่เป็นคนฉีกกติกา ใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมกดดันกัมพูชาเหมือนที่เราเคยทำ ผลลัพธ์ของการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพก็คือประเทศอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นอกจากเผชิญหน้ากับกัมพูชาแล้วยังเจอกับแรงกดดันจากอเมริกาอีกด้วย ทั้งที่สามารถรับมือสถานการณ์ให้ได้ดีกว่านี้ โดยไม่ขยายประเด็นเปิดช่องให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้บางฝ่ายอาจจะไม่เห็นด้วยกับท่าทีของสหรัฐ แต่ข้อเท็จจริงก็คือมูลค่าการค้าระหว่างประเทศกว่า สาม ล้านล้านบาท สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่คือชีวิตพี่น้องประชาชนจำนวนมากหลายสิบล้านคนที่จะได้รับผลกระทบ เสียหายทั้งในด้านอธิปไตยและด้านเศรษฐกิจ และนอกเหนือจากนี้ ความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่กัดกร่อนพี่น้องประชาชนไทยอยู่เรื้อรัง ก็คงต้องติดค้างลงไปด้วย พรรคเพื่อไทยขอตั้งคำถามนี้ไปถึงพี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า สิ่งที่รัฐบาลนี้ได้กระทำนับเป็นความผิดพลาดเพียงพอที่จะไว้วางใจให้บริหารต่อไปได้หรือครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญท่านขัตติยาเรื่องรัฐธรรมนูญต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ นี้ดิฉันค่ะ ขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ขอรายงานความคืบหน้าค่ะในการทำงานของคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าตอนนี้นะคะเดินหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังแก้ไขโดยพิจารณาไปแล้วกว่า สิบสี่ มาตรานะคะ จากจำนวนทั้งสิ้นกว่า สามสิบ มาตราที่มีอยู่ในร่างค่ะ การแก้ไขในครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ และเปิดทางนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนที่เราทุกคนปรารถนานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่าในกรรมาธิการเสียงข้างมากที่อยู่ในคณะกรรมาธิการนั้นไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยที่เสนอให้มีการแก้ไขให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเข้าไปทำหน้าที่นะคะ เพราะถึงแม้ว่าร่างรัฐธรรมนูญในฉบับของพรรคเพื่อไทยจะถูกตีตกไปในวาระที่หนึ่ง แต่พรรคเพื่อไทยค่ะเราก็ยังเห็นความสำคัญของการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการใช้สสรหรือการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น เราจะใช้เป็นที่ที่ผูกพันกับประชาชนค่ะ เพื่อที่จะสะท้อนความหลากหลายของสังคม โดยจะมีบทบาทค่ะในการที่จะกำกับตรวจสอบและส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนั้นค่ะ สสรเองนะคะ ก็ยังเป็นกลไกที่สาธารณชนนั้นคุ้นเคยค่ะ เพราะว่าเราได้มีตัวอย่างการทำงานที่ชัดเจนของสสรมาจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกระบวนการค่ะที่สร้างการมีส่วนร่วม และก็ได้รับการยอมรับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และสสร ในรูปแบบที่พรรคเพื่อไทยเสนอค่ะ จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในความเป็นอิสระ และไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสภาใด และจะได้เป็นการลดข้อกังขาว่าว่ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อประโยชน์ของกลุ่มการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนะคะ ในการที่จะตั้งสสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น ซึ่งเราได้ผลักดันมาตั้งแต่ต้นค่ะ ไม่อาจผ่านความเห็นชอบในชั้นกรรมาธิการได้ โดยเสียงข้างมากในกรรมาธิการนะคะ มีมติให้ใช้กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเพียงระดับเดียว โดยจะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สามสิบห้า คน ที่จะถูกเลือกโดยรัฐสภา คือสสหรือสว ไม่ใช่ประชาชน โดยสสหรือสวจะต้องเข้าชื่อกัน ยี่สิบ คน เพื่อเลือกผู้ที่จะทำหน้าที่กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่ง คน หรือที่เราคุ้นหูกันว่า ยี่สิบ หยิบหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะมีคณะกรรมาธิการ เอ่อรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญอีกคณะหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สามสิบห้า คน ที่รัฐสภาคัดเลือกจากบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ จะเห็นว่าก็ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนแต่อย่างใด แต่ถูกเลือกโดยรัฐสภานะคะ ดิฉันและกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะ ยังคงมีความกังวลต่อที่มาของกรรมาธิการทั้งกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ และกรรมาธิการในการรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรัฐในการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ เพราะว่ากรรมาธิการชุดนี้ค่ะ ควรที่จะต้องสะท้อนถึงความหลากหลาย และการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ เพราะเนื่องจากบุคคลเหล่านี้ค่ะ จะไม่ได้มีที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชนอีกต่อไปแล้ว แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ กรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย เราก็จะยังคงผลักดัน ปรับดัน ปรับ ปรับนะคะ ให้มีที่มายึดโยงกับประชาชนมากที่สุดนะคะ และให้ประชาชนทุกกลุ่มนั้นมีส่วนร่วมมากที่สุด และก็จะทำหน้าที่ในการที่จะป้องกันนะคะ การจัดตั้งของกลุ่มการเมืองให้ได้มากที่สุดค่ะ ในส่วนของข้อกล่าวหานะคะ ที่ว่ากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย พยายามถ่วงเวลาในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้การพิจารณานั้นล่าช้า และตั้งใจให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นล้มเหลว สิ่งนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริงอย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะถ่วงเวลา และถ้าเกิดเราทราบถึงอดีตและประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราจะเห็นค่ะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเราเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ มาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก และที่จริงแล้วค่ะ กระบวนการที่ล่าช้า ดิฉันก็ต้องอยากตั้งคำถามกลับไปนะคะว่าเป็นเพราะว่าพรรคการเมืองบางพรรคต้องการที่จะใช้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นะคะ ดิฉันจึงต้องขอเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะว่าถ้าเรากลับไปดูประวัติศาสตร์การเมืองไทย ทุกท่านค่ะจะเห็นว่าไม่มีพรรคใดที่ได้รับผลกระทบจากรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ เท่ากับพรรคเพื่อไทยอีก แต่กระนั้นค่ะเราก็ไม่ได้ต้องการให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อพรรคเรา แต่เราต้องการให้การแก้ไขครั้งนี้และการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศและคนไทยทุกคน ด้วยเหตุนี้ค่ะ เราจึงยังคงมุ่งมั่นนะคะ และก็ผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น โดยไม่ย่อท้อค่ะ และเรานะคะก็ได้เรียกร้องให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญมาโดยตลอดค่ะ เพื่อให้กระบวนการต่างๆในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นทันตามกรอบเวลา เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้จัดทำประชามติไปพร้อมกับวันเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นค่ะ พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องทุกฝ่ายอย่างจริงจังและจริงใจนะคะ ให้ร่วมกันแก้ไขกติกาที่สำคัญของประเทศนี้ในโอกาสที่จะมาถึงในครั้งนี้ค่ะ และขอเรียกร้องนะคะ ให้เพื่อนๆสมาชิกรัฐสภาค่ะ ที่ประกาศว่าตัวเองนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าใคร ช่วยให้ความสำคัญและเรียกร้องความรับผิดชอบจากพรรคการเมืองบางพรรคและสมาชิกรัฐสภาที่เกี่ยวข้องค่ะ ในฐานะที่มีข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญแลกกับการไว้วางใจโหวตเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลมาเป็นนายกรัฐบาลเสียงข้างน้อย ทั้งนี้ค่ะ อย่าให้ข้อตกลงนั้นนะคะ กลายเป็นความสูญเปล่าและสร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับคุณขัตติยา ก็ครับผมก็สองเรื่องนะครับผมเรื่องแรกคือการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาลนี้นะครับผม ส่งผลให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชายแดนเนี่ยมีผลกระทบเป็นวงกว้างไปถึงเวทีระดับโลก ก็คงต้องตั้งคำถามให้พี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับว่าเราจะปล่อยให้ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับหรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาร่วมพิจารณา กันว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ควรได้รับความไว้วางใจที่จะบริหารประเทศต่อไปหรือไม่นะครับส่วนเรื่องที่สองก็คล้ายคลึงกันนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยมีความจริงใจในเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ก็อยากจะขอเรียกร้องไปเหมือนกันให้รัฐบาลแสดงความจริงใจนะครับผมและดูในรายละเอียดปลีกย่อยให้ดีนะครับไม่ใช่แค่การแก้รัฐธรรมนูญแต่ปลายทางรัฐธรรมนูญจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็วันนี้ขอจบการแถลงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ